ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องสู่ทุกคนเนาะ เอ่อ คลิปนี้นะครับก็ มาพ้อกัน หลังจากที่หวยออกไปแล้ว เลขออกไปแล้ว บางท่านก็ถืกบางท่านก็บ่ถืกนะครับ บางท่านก็ถืกบางท่านก็บ่ถืก เอ่อ อันนี้นะครับเป็น ตัวเลข ที่ผมวางไว้นะครับ หลักร้อย นะครับ กับหลักหน่วยวางหลักร้อยกับหลักหน่วยไว้ให้ ให้หาหลักสิบใส่เอง ซึ่ง หลักสิบ บ่เข้านะครับบ่ถืกหลักสิบตามสูตร ช่องหวยสูตรทำมือเฮา นะครับหลักสิบผมผิดไป เพราะว่าหลักสิบผมคิดว่าหลักสิบมาตรฐานก็คือศูนย์ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ดนี่ มันน่าจะมานะครับแต่มันดันออกเป็นเลขคู่นะครับเลขคู่ทั้งหมดเลยมันก็เลยพลาดไป นะครับแต่ถ้าเกิดว่าผู้ใดมีหลักสิบโดยตรงกะถ้าเติมตัวนี้ก็น่าสิเป็นโอเคอยู่มั้ง นี่แหละผมมักมาเติมที่หลังสิละผมเติมก่อนบ่ได้ อ่างวดก่อนนั่นนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว มันมีอีกใบหนึ่งอยู่นะ อ๋ออันนี้เป็นงวดก่อนงวดที่ออก เจ็ด สอง เจ็ด สอง ศูนย์ สองนะผมจะให้สิบอ่าร้อยกับสิบไปก็คือ สอง ศูนย์ x สอง หนึ่ง x สอง สาม x นะ มันก็บ่มียังบ่มีคนเติมถือคือเก่านะครับ อันนี้เลขออกแล้วผมจะมาเติมได้สองศูนย์สองนี่ ไอตัวเลขสองสุดท้ายนี่อ่างวดก่อนให้ร้อยกับสิบมั่นใจร้อยกับสิบนะครับ งวดเมื่อกี้มั่นมั่นใจ ร้อยกับหน่วยนะครับมั่นใจร้อยกับหน่วย หลักสิบว่ามั่นใจก็เลยวางหลักสิบไว้ให้มันก็ออกเป็น อ่ะ สี่สี่หกนะครับ สี่สี่หก ไอ จากที่วิเคราะห์นะครับอ่าที่ผมวิเคราะห์ให้นั้นมันก็ คาดการณ์นะครับว่า เลขมันยังน่าสิเบิ้ลหรือว่าเป็นเลขพี่น้องกันได้นะครับมันก็เบิ้ลอีหลีแต่ว่ามันมันเบิ้ลหน้า นะมันเบิ้ลหน้ามันบ่ได้ มันบ่ได้เบิ้ลหลัง นะครับอันนี้ไอ้ผมวิเคราะห์เฉพาะหวยเดือนตุลาคมให้นะครับบางท่านก็เห็นบางท่านก็ ให้ความสนใจบางท่านก็มองผ่านๆไปนะครับถ้าเกิดใครได้เบิ่งคลิปการวิเคราะห์นะครับ สองงวดแล้ววิเคราะห์มากับไปในทิศทางที่ถูกต้องอันนี้ผมคิดว่าเบิ้ลมันน่าจะเบิ้ลหลังนะ แต่จริงมันเป็นเบิ้ลหน้านะครับมันก็เลยบ่ถือผมคิดว่าเลขเบิ้ลนะครับ สี่เขาก็มีอยู่แล้วสี่เจ็ดศูนย์เพราะว่าหลักสิบผมเอาแค่เจ็ดกับหนึ่ง นะหลักสิบเขาผิดไป แต่หลักหน่วยนี่ เนี่ยสี่เจ็ดหกนะมันเป็นสี่ สี่สี่หกนะครับเลขหกผมก็เอาไว้อยู่หลักหน่วยนะครับ เนี่ย เพราะว่าหลักหน่วยบนโดยตรงมันเป็นหกเจ็ดแปดอยู่แล้วนะครับหน่วยบนโดยตรงนะ เอ่อ นั่นละ ทีนี้นะครับมาเบิง มันเป็นสูตรเก่านะอันนี้ผมขออนุญาตนะครับขออนุญาต เอ่อทำให้พี่น้องที่เขามาใหม่เบิงนะครับพี่น้องที่เพิ่นอยู่ก่อนกะ บางท่านก็จดสูตรไว้อย่างดีนะครับบางท่านก็บ่ได้จดเนาะถ้าท่านใดไม่ได้จดก็ ถ้าท่านใดไม่ได้จดเฮากามาอ่า ทบทวนความจำกันจักหน่อยนะครับเพราะว่าผมสิย้อนให้เบิ่ง นะครับมันเป็นสูตรเก่าสูตรที่เข้ามาเป็นสูตรง่ายๆนะครับบางท่านก็ทำตามอยู่แล้วนะครับ บางท่านก็บ่ได้ทำตามเนาะ ก็เลยอ่า ที่เฮ็ดให้พี่น้องที่เขามาใหม่เบิ่งนะครับสูตรมันบ่ได้ยากดอกนะ มันเป็นสูตรเก่านะสูตรเก่าที่เข้านะครับเนี่ย อันนี้สิบ อันนี้หลักหน่วยอันนี้หลักสิบอันนี้หลักหน่วยพี่น้องก็ไปย้อนเบิ่ง อ่าสูตรสองตัวบนตรงมั้งผมจะเขียนวางสั้นมั้ง อ่าใน YouTube นะผมก็บ่ได้เบิ่งช่องหวยสูตรทำมือนี่แหละ นะครับ มันออกที่สี่หกตรงๆนะเพราะว่ามันเป็นแบบปักหลักมันมีหลุดอยู่งวดนึงนะมามาเบิ่งกันนะครับ สำหรับท่านที่บ่ได้จดสูตรไว้ก็ได้ อ่าพี่น้องก็เบิ่งเอาตามนี้นะครับเบิ่งเอาตามนี้เลยเนาะ สอง อ่าหลักร้อยครั้งที่สองได้สองเขาก็เอาสองยกมาเป็นหลักสิบไปเลยนะครับก็คือ สอง สาม สี่ อ่าส่วนหลักหน่วยเขาก็ เอา ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่เอาตัวแดงเนี่ย เอาสิบกับหน่วยนี่บวกกันนะครับเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ ศูนย์หนึ่งสองนี่ สิบคือสิบหน่วยคือหน่วยอยู่แล้วนะครับมันก็จะเป็นสองศูนย์ นะครับสองหนึ่งสองสองสามศูนย์สามหนึ่งสามสองมันออกห้าสามศูนย์ นะครับ คือเขาหาสิบหน่วย มันเป็นสูตรใช้จริงมาแล้วนะครับเข้ามาแล้ว ออกที่สามศูนย์ก็คือตัวนี้ นะครับ เริ่มเข้าเป็นงวดแรกเนาะ อ่า งวดต่อไปนะครับ หลักร้อยครั้งที่สองคือเลขสามเราก็เอาสามมานะครับ สาม สี่ ห้า อ่าอันนี้นะครับ ศูนย์ หก หกเท่ากับหกบวกหกเท่ากับสิบสอง สอง สาม สี่ อ่าสาม สี่ ห้ากับสอง สาม สี่นะครับ หลักสิบหลักหน่วยนะมัน มันปักหลักอยู่แล้ว งวดต่อไปออกที่ สี่ ห้า สามนะครับ เขาทั้งร้อยสิบหน่วยพุ่นละ ห้า สามนะครับ งวดต่อไป หลักร้อยครั้งที่สองคือเลขเจ็ด เจ็ดยกมานะครับ เจ็ด แปด เก้า อันนี้ ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่นะครับครั้งที่สี่หกบวกศูนย์บวกหนึ่ง ก็คือได้ศูนย์บวกหนึ่งนะครับเอาตัวแดงบวกกันศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับเลข หนึ่ง สอง สามอันนี้คือหลักหน่วยนะครับ ผลออกเจ็ดแปดสองนะครับเจ็ดแปดสองเข้าสามตัวสองงวดอยู่เด้อันนี้ก็ออกสี่ห้าสาม สี่ห้าสามอันนี้ก็เจ็ดแปดสองนะครับ แต่เราก็เอาแค่สิบกับหน่วยเท่านั้นละวะ อย่าไปเอาครบ หลายตัวปานนั้น งวดต่อไปนะครับต่อไป หลักร้อย ครั้งที่สองคือเลขเจ็ดนะครับเจ็ดยกมา เจ็ด แปดเก้านะ อ่าหลักสิบครั้งที่สี่กับหลักหน่วยครั้งที่สี่นะครับเจ็ด สี่ สองเท่ากับสี่บวกสองเท่ากับเลขหกนะครับ หก เจ็ด แปด ผลออกนะครับเก้า หนึ่ง ห้า สี่ เจ็ด แปด เจ็ด แปดนะครับมันก็เข้าของมันนะ เจ็ด นะครับแปดมันเป็นสูตรง่ายๆนะพี่น้องมีผมอ่านคอมเมนต์ มีท่านหนึ่งทำตามนะครับผมลองทำตามดูแล้ว <coughs> เข้าว่าสันบ่ฮู้ว่าเพิ่นถืกหน่อยถืกหลายปานใดห้าบาทสิบบาทผมก็ดีใจนำเบิดละว่าจะมีคนถืกนะครับ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดตามสูตรนี้เพิ่นว่ามันง่ายแล้วมันก็เข้าดีเพิ่นว่า เพิ่นน่าสิซื้ออยู่มั้ง ถ้าเอาไปจับกับหลักร้อยสอง สี่ หก แปดเฮาก็น่าสิได้ตรงๆนะครับสามตัวเนาะ งวดต่อไปนะครับ หลักร้อยครั้งที่สองก็คือเลขห้านะห้ายกมา ห้า หก เจ็ดอันนี้ สิบครั้งที่สี่หน่วยครั้งที่สี่เก้าบวกหนึ่งเท่ากับ ศูนย์หนึ่งสองนะครับออกที่ เนี่ยมันสุดอันนี้อีกละ พอสมมติเหลี่ยมนี้มันเหลี่ยมใหญ่แล้วมันส้นหน้ากล้องนะครับ ออกที่แปดหนึ่งสองนะครับ แปดหนึ่งสองหลักสิบเขาผิดไป มันเข้าแค่ไอ้ หลักหน่วยนะเข้าแค่ตัวนี้ แต่ว่ามันออกหนึ่งสองนะอันนี้หลักสิบผิด อ่าของเก่ามันก็ผิดอยู่ผมก็เขียนให้อยู่ ก็คือวันนี้ เนี่ย นะครับห้าหกเจ็ดศูนย์หนึ่งสองมันออกแปดหนึ่งสองก็คืออันนี้ผมย้อนให้เบิ้งนะย้อนให้พี่น้องที่เขามาใหม่เบิ้งนะครับ หลังจากที่ผิดปุ๊บนะครับ หลักร้อยครั้งที่สองนะครับครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่หลักร้อยครั้งที่สองก็คือเลข ศูนย์นะ เขาก็เอาศูนย์ยกมาเลยนะครับเท่ากับ ศูนย์ หนึ่ง สองนะศูนย์หนึ่งสองคือหลักสิบ หลักหน่วยนะครับห้าบวกเจ็ดเท่ากับสิบสองได้เลข สอง สาม สี่นะครับ ศูนย์หนึ่งสองกับสองสามสี่ผลออกเจ็ดสองเจ็ดสองศูนย์สองนะครับ ศูนย์สอง อันนี้ก็สองศูนย์สองนะสามตัวมันก็เข้าดีอยู่เด้ จะหาเอาแต่ตัวนี้ นะครับ อ่า งวด ที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับการลงไห้คือกันอยู่นะ ก็คือ หลักร้อย ครั้งที่สองคือเลขสามก็เป็น สาม สี่ ห้านะสามสี่ห้า ไอ้ สลัดหลักหน่วยก็คือครั้งที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ สิบครั้งที่สี่บวกหน่วยครั้งที่สี่นะครับหนึ่งบวกห้าเท่ากับเลขหก เจ็ด แปด เนี่ย ถึงมันออกสี่สี่หกมันบ่เนี่ยสี่สี่หกมันก็ออกอยู่ในนี้อยู่เด้ อ่ะมันออกสี่หกนะครับออกสี่สี่หกมันเป็นเลขเบิ้ล มันก็ยังเข่าตรงอ่ะมามาถึงงวดปัจจุบันนะครับงวดที่ถึง อันนี้ผมย้อนให้พี่น้องที่เขามาใหม่เบิ่งซื้อดอกอ่าพี่น้องที่อยู่ก่อนกะ เห็นอยู่สูตรนี้ก็ได้แต่ว่าอาจจะบ่ใส่ใจนะ สูตรผมลงบ่กี่สูตรดอก นะครับก็คือสองตัวบนตรงสองตัวล่างตรงแต่สองตัวล่างนั้นมันบ่เข้าเด้อ มาเข้าสองตัวบนนะผมอ่าสองตัวล่าง ตรง หนึ่งคลิปสองตัวบนตรงหนึ่งคลิปแล้วก็เป็นหลักร้อยแล้วก็เป็นหลักร้อยแบบคู่คี่นะครับ อ่ามาเบิ่งงวดนี้นะครับงวดปัจจุบันก็คือ นะครับ หลักร้อยครั้งที่สองคือเลขหนึ่งหลักสิบนะครับ หนึ่ง สอง สาม อ่าสำหรับหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยก็เบิ้งอันนี้ ครั้งที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่เนาะ เจ็ดบวกสอง เท่ากับเลข เก้า ศูนย์ หนึ่งอ่ะ นะครับเป็นงวด วันที่หนึ่งบ่ต่อไปวันที่หนึ่งเนี่ยเนาะอ่ะผมจับคู่เป็นตัวเลขนะครับ ก็จะเป็น หนึ่ง เก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่งนะครับ สอง เก้า สองศูนย์สองหนึ่ง สามเก้า สามศูนย์ สามหนึ่งนะ มันจะได้เลขเก้าชุดนะครับเก้าชุดให้พี่น้องแคปไว้เด้อการลืมเด้อ อ่าเขาก็จะยืดสูตรนี้เป็นหลักนะครับ ปัญหามันคือ งวดนี้นะผมบอกตรงๆงวดจะถึงเนี่ยนะครับ ปัญหานี่ย่านอยู่ที่หลักร้อยวะผมว่า เพราะว่าหลักร้อยนี่มัน เขาค่อนข้างที่น่ากลัว น่ากลัวมาก <laughs> มันเดินดีนะหลักร้อยไอ้สูตรเฮานี่มันก็บ่ได้ยากดอกบางท่านก็ เห็นบางท่านก็บ่เห็นเนาะ ก็บ่ว่ากัน เอ่อไปใส่บุอันนี้หลักหน่วยบนคู่คี่ เออหลักหน่วยบนคู่คี่ นะครับเมื่อกี้เนี่ยกะเห็นบ่ หกแปดศูนย์สอง มันเป็นหลักหน่วยนะ มันชนกันที่เลขคู่นะครับงวดเมื่อกี้นี่ ผมก็เลยอ่าลง ลงเป็นเลขคู่ให้ นะครับ เนี่ย ซึ่งหลักหน่วยหน่วยบนโดยตรงมันเป็นหกเจ็ดแปดอยู่แล้วนะครับหลักร้อยคือสอง สี่ หก แปด หลักหน่วยก็คือหก เจ็ด แปดตายตัวนะครับเนี่ยหก เจ็ด แปดนะครับอ่า อันนี้ผมตัดออกผมตัดเลขหามนะเลขหามผมบ่จับ นะครับแต่ว่าก็ผิดคือเก่าเพราะว่าหลักสิบผมยังหาบ่ได้ ทีนี้นะครับ งวดนี้นี่ ก็เอาตัวนี้ไป นะครับแล้วก็เอาหลักร้อยใส่ พี่น้องมีโอกาสที่ถึกสามตัวบนนะครับ หลักร้อยพี่น้องก็เห็นแล้วตัว ว่าเฮ็ดแบบใดเนาะ หลักร้อยนั่นก็ มีหลายช่อง นะครับหลายอาจารย์ก็ ใส่แล้วละเอานำไปใส่ในช่องใหญ่ช่องน้อยก็ก็บ่ได้ว่ากันนะครับมีหลายท่านก็นำไปใส่แล้วเพราะมันเป็นสูตรง่ายๆนะครับก็เขาเจ้าก็เอาไปเสริมไป เติมกัน นะครับ แต่ว่านะผมบอกตรงว่าผมห่วงหลักร้อยอันนี้เป็นหลักสิบบนเด้ พี่น้องบ่ต้องไปงงนะครับก็คือเนี่ย เอาหลักหน่วยนี่แหละ นะครับไปเดินนะครับ เก้าก็เป็นเก้าหนึ่งสามห้าเจ็ดแต่ว่าหลักร้อยโดยตรงผมหายไปใส่ดอกมันบ่ได้ยากหรอกมันหลักหน่วยมันเป็นเลขคู่ซึ่งเลขคู่มันน่ากลัว น่ากลัวยังไงนะครับให้พี่น้องสังเกตเบื้องเลขคู่ หนึ่งสองสามสี่ หางวดแล้วนะครับเลขคู่มาหลักหน่วยห้างวดติดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าหลักหน่วย หลักหน่วยเนี่ยมัน มันเป็นเลขคู่มาถึงหนึ่งสองสามสี่ห้างวดติด หลักร้อยเฮ้านี่เดินยาวนะครับหลักร้อยนี่เดินยาวแต่ว่าผมเป็นห่วงหลักร้อยมากกว่าวันนี้เดี๋ยวจังว่ากันนะครับ อ่าเป็นห่วงก็คือว่ามันเป็นเลขคู่มามาหลายงวดแล้วนะครับ กลัวหลักร้อยผิดนะครับงวดนี้ อ่าสำหรับสองตัวบนก็ยึดสูตรนี้เป็นหลักนะครับเดี๋ยวเราจังมาวิเคราะห์ว่าอันนั้นกันอีกทีนึงว่า ฮู้ๆกันอยู่แล้วนะครับแล้วสองเฮ้าหลักหลักร้อยงวดต่อไปคือเลขคู่เนี่ยหกก็คือหกแปด ศูนย์สอง หกแปดศูนย์สองสี่อยู่แล้วนะครับมันเป็นเลขคู่นะเอาเลขคู่ไปเดินนะครับ นะผมห่วงว่ามันจะเป็นเลขคู่อีกบ่ นะครับห่วงหลักร้อยเด้องวดนี้ แต่สิบหน่วยนี่ก็ น่าจะเดินต่ออยู่มั้งเพราะมันเดินแล้วไหม สูตรใส่จริงมาแล้วนะครับ ถ้าเดินต่อมันก็อันนี้ละหาหลักร้อยใส่ดีๆ งวดนี้นะครับ ผมคาดว่าน่าจะเป็นเลขคี่คี่กับคู่คี่แค่นั้นเองนะเลขคู่คู่นี่ตัดทิ้งไปเลยสองศูนย์หนึ่งเสีย นะตัดสองศูนย์ทิ้งไป อาจจะ หักเหลี่ยมออกหนึ่งหนึ่งเบิ้ลอีกบ่หรือว่าเป็นสองหนึ่งสามหนึ่งนะ หนึ่งศูนย์ก็เป็นเลขเอ่อเลขมงคลเนาะหนึ่งเก้าก็โอเคสองเก้าโอเคสามเก้าโอเคเนี่ยสามศูนย์พวกเนี่ยโอเคอยู่ นะ โอเคนะครับเดี๋ยวจังใดกับคอมเมนต์กันเข้ามานะ อยู่เบื้องหลักร้อยอีกบ่หลักร้อยมันก็มีหลักร้อยสองสูตรผู้เด้ แต่ว่าเมื่อกี้มันก็ชนกันที่เลขคู่เบิดนะครับแต่งวดนี้ยังบ่ได้เบิ่งว่าที่แน่ๆตัวหนึงแล้วมันเป็นเลขคู่แล้วแต่บ่ได้เบิ่งสูตรคู่คี่ว่ามันได้หลักร้อยหลักร้อยนี่เป็นเลขคู่หรือเลขคี่งวดนี้เดี๋ยวจังมาว่ากันนะครับ ก็โอเคนะครับหาจังใดก็คอมเมนต์กันเข้ามานะเอาแบบใดก่อนนะครับ เบื้องหลักร้อยหลักสิบคู่คี่หลักหน่วยคู่คี่อะไรก็ว่ากันไปนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ